อย่างที่บอกตลอดการท้องอะตู่ขอบคุณท้องนี้มากๆ ยังคิดกันเลยว่าแบบฉันคงใช้บุญทั้งหมดกับท้องนี้ไปแล้วอะเพราะทุกอย่างมันดู smooth ไปหมด คือก่อนพอตอนที่เราคลอดออกมา
ค่ะ
ทุกคนจะบอกเลยว่า ตอนปั๊มนมอะต้องอดทนนะบอกทำไมอะทำไมเราต้องอดทนอะ
อืม
ตั้งแต่ปั๊มมาตู่ยังงงว่าคนอื่นทำไมเขาถึงปั๊มเจ็บเราไม่เจ็บอะเราแปลกหรือเปล่า ไม่ได้อวย Brusta นะ
อืม
แต่มันไม่เจ็บจริงๆ
ค่ะ
ไม่เจ็บดีแล้วถ้าเจ็บมาถึงพ่ออีก
อะไร
แม่เจ็บเดี๋ยวพ่อก็เจ็บ
ไม่เจ็บแต่ว่าน้ำนมมันก็ออกดี ก็เลยยังไปบอกเพื่อนที่เคยบอกแล้วยุคนั้นมันอาจเครื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ในการปั๊มนมของเราอ่ะค่อนข้างดีมาก แล้วก็ยิ่งเราประสบการณ์ดีเรา happy น้ำนมเราก็จะมาเยอะขึ้น
ใช่ตอนดึกๆอ่ะเวลาเขาปั๊มอ่ะผมก็หลับไม่รู้เรื่องเลยหลับสนิทสบายเบาเงียบเลยชิล
งงว่าแบบนั่นคือเธอรู้ว่าฉันปั๊มนมทำไมเธอหลับแบบ
ไม่รู้ ผมหลับสบาย
เหมือนเธอแกล้งหลับไม่ได้ไม่อยากลุกขึ้นมาช่วยหรือเปล่าหรือว่าเธอหลับจริงๆโอซ่ามี9 ระดับเนาะตูใช้อยู่ระดับ4ก็คือได้น้ำนมแล้วอะ
ค่ะ
เขาไม่มี feedback ที่ไม่ดีนะเขา happy มากเขามีความสุขเวลาเขาถือกระเป๋าไปนอกบ้าน
แสดงว่า
จริง
เวลาหนีไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะมีความสุขเขาก็แอบไปนั่งฟังเขา
คือเราไม่ ต้องกังวลว่าแบบ เราจะตกรอบปั๊มอะ
พอเรา enjoy อ่ะมันก็มีแต่ moment ที่ enjoy แล้วมันก็ควรจะเป็นแค่นี้เลยเพราะมันคือ miracle ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตู่และคุณมาวินนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Brusta Believe in Miracle.